วิดีโอเตรียมพร้อมนะครับสำหรับก่อนที่จะเริ่มเรียน WordPress กันนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะแนะนำให้พวกเราทุกคนนะครับไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับ ชื่อว่า LocalWP นะครับ เข้าไปที่ Website นี้เลยนะครับ localwp.com นะครับอันนี้นะโอเคนะครับlocalwp.com เข้าไปตามนี้นะครับ แล้วก็ไปกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วจากนั้นนะครับให้เราเลือกระบบปฏิบัติการของเรานะครับ ถ้าเราเป็น Mac ก็เลือก Mac นะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดไปนะครับ เป็นชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่นก็ได้นะครับ อีเมลแล้วก็เบอร์โทรมั่วๆก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Windows ก็เลือก Windows นะครับ เช่นเดียวกัน แล้วจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด Get it now นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ ให้เราติดตั้งในเครื่องได้เลยนะครับ โอเคสำหรับในคนที่เป็น Mac นะครับนิดนึงนะครับ ผมแนะนำเนาะให้เรานะครับ ไปที่ Go นะครับ ติดตั้งแล้วนะครับ Go แล้วก็ไปที่ Application นะครับ เราให้เลือกไอคอนนะครับ ลากเข้ามาทิ้งไว้ในนี้นะครับ จนอยู่ในโฟลเดอร์ Application นะครับ แปลว่าโปรแกรมถึงจะติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับโปรแกรมก็จะเป็นชื่อนี้ local นะครับเราก็สามารถลากโปรแกรมนะครับ มาติดตั้งไว้เป็น shortcut ตรง taskbar ตรงข้างล่างตรงนี้ได้นะครับโปรแกรมก็จะเป็น shortcut นั่นนี้นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยใช้ Mac มาก่อน หรือเพิ่งมาใช้ Mac นะครับ แนะนำเพิ่มเติมไว้นะครับ พอติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการรันโปรแกรมขึ้นมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ลองคลิกถ้าเป็น Mac นะครับ หรือเป็น Preference ก็ได้นะครับ เป็น Setting ของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Preference นะครับให้เราสามารถมาที่หัวข้อนะครับ อันดับแรก Appearance and Behavior นะครับ ก็เลือกเป็น Dark Mode หรือว่า Light Mode ก็ได้นะครับ ถ้า Light Mode ก็จะเป็นขาวๆแบบนี้แต่ผมถนัดให้มัน contrast สูงๆนะครับ เห็นหน้าจอชัดๆก็เป็น Dark Mode นะครับ New Site Default นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เราใส่อีเมลของเราไว้ เวลาเราตั้ง Website ใหม่นะครับ ก็จะมี Website เราชื่ออีเมลของเราเนี่ยโผล่ขึ้นมาใน Website ใหม่ทุกครั้งนะครับ แค่นี้เองหลังจากนั้นกดปิดตรงนี้ครับอันนี้เป็นหน้าตานะครับ ถ้าใครไม่เห็นตรงด้านข้างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมทำงานอยู่แล้วนะครับ สมมุติว่า <coughs> โทษครับ เราต้องการจะ setting เว็บใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูในลำดับถัดไปกันนะครับ โอเค ถ้า setting เว็บใหม่ทำยังไงครับ เรากดที่บวกตรงนี้ 1 อันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์อะไรก็ได้นะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อว่า Sample นะครับ แนะนำให้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ sample นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ หลังจากนั้นให้กด continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องมาเลือก custom อะไรตรงนี้เลยนะครับ กด continue ครับ ดังนั้นให้ตั้งชื่อทางเข้าหลังบ้านของเรานะครับ อาจจะเป็น admin นะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 นะครับ เห็นไหมครับว่าอีเมลของเราก็จะมาโผล่ตรงนี้เมื่อสักครู่ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ นี่เปิดตาดูได้นะครับ เป็นรหัสผ่านที่จำลองขึ้นมาเฉยๆนะครับ user ของเราคือ admin นะครับ password คือ 123456 นะครับหลังจากนั้นกด add site ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบจะทำการดาวน์โหลด WordPress จากอินเทอร์เน็ตลงมานะครับ หรือว่าไฟล์ที่อยู่ในเครื่องในโปรแกรมของเราตัวนี้นะครับ local ตัวนี้นะครับ ก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามี pop up อะไรขึ้นมานะครับ ค่อยๆอ่านนะครับ อย่ากด cancel นะครับอันนี้บอกขออนุญาตนะ โอเคครับ ก็ขออนุญาตจัดการเครื่องนะ แล้วก็ยืนยันไปนะครับ allow ไปนะครับ หรือโอเคไปนะครับ อันนี้ใส่รหัส password ของเครื่องนะครับ ตอนที่เปิดขึ้นมาหน้าจอล็อกไงเพื่อเปิดเข้ามาทำงานให้ได้ รหัสไหนก็คือรหัสนั้นเลยนะครับ แล้วจากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ Website มา 1 ตัวชื่อว่า sample.local นะครับ ตอนนี้ผมได้ Website ของผมขึ้นมา 1 ตัวแล้วนะครับ บอกว่า Website ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อันดับแรกให้เราลองกด Open Site ดูนะครับ กดทีหนึ่ง ของผมมันจะไปเรียกโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมานะครับ เพราะว่าใน Google Chrome เนี่ยผมติดตั้งตรงนี้ไว้ผมเลือกตั้งค่าไว้นะครับ ไปที่หัวข้อจุดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เป็นตั้งๆนะครับปรากฏ Setting นะครับ แล้วเราก็ไปที่เป็น default browser นะครับ ผมก็เลือกว่าให้ Chrome เป็น default browser นะครับ มันก็เลยพอเรากดนะครับ ตรง local ตรงนี้นะครับ ตรง open site มันก็เลยไปเรียก ตัว Google Chrome ขึ้นมานะครับ พอได้หน้าตาเว็บเป็นแบบนี้แล้ว อันนี้เป็น WordPress เวอร์ชัน5.9 นะครับ โอเค ตอนล็อกอินนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการนะครับ กดปุ่มคำว่า admin ตรงนี้ก็ได้ หรือเราพิมพ์ต่อท้ายตรงเบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ slash นะครับ wp นะครับ แล้วก็ขีดกลาง admin admin นะครับ จากนั้นกด enter ครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราจะเจอหน้านี้เป็นหน้าในการล็อกอินนะครับ เมื่อสักครู่นะครับที่เราติดตั้งระบบเรา set user ว่า admin นะครับ แล้วก็กรอก admin ไปนะครับ ส่วนรหัสผ่านตรงนี้เรากรอกเป็น 1 2 3 4 5 6 นะครับ เรากดเปิดตาเพื่อเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยเรากดล็อกอินครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ วิธีการดูหน้าเว็บเรานะครับ นี่คือหลังบ้านนะครับ ให้เรากดดูหน้าเว็บเราให้กดตรงชื่อคำว่า sample ครับ กด1ครั้ง ก็จะสลับกลับมาหน้าบ้านนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะกลับสลับกลับมาหลังบ้านนะครับ ก่อนที่จะทำงานในวิดีโอถัดไปนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ ให้ทุกคนกดคำว่า appearance ตรงนี้ หรือคำว่า theme นะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อ theme นะครับ ตอนนี้เราจะไม่ใช้ธีมสีดำตรงนี้ ให้เรากดเปลี่ยนธีมนะครับ ไปใช้ธีมสีเขียวตรงนี้กด activate 1 ครั้ง นะครับ เพื่อให้มีเมนูรายละเอียดตรงนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นวิดีโอแรกที่เราจะใช้งานกันนะครับ ทุกคนก็กดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะเห็นหน้าเว็บของเราเป็นสีเขียวแบบนี้ นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ผมต้องการแค่นี้ในวิดีโอแรกมีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ